สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกับครูวินะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องภาษีและการแข่งขันทางการค้านะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องภาษีและการแข่งขันทางการค้านะคะเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนนะคะรู้จักคำว่าภาษีไหมคะ เราไปดูกันนะคะว่าภาษีคืออะไรนะคะ ภาษีคือเงินที่รัฐบาลเก็บจากประชาชนนะคะ เพื่อนำไปใช้จ่าย เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ เช่นนะคะ นำไปสร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาในด้านการศึกษา นำไปสร้างโรงพยาบาลเพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณสุขค่ะ ประเภทของภาษีนะคะ แบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะ เรามาดูภาษีทางตรงนะคะ ภาษีทางตรงคือภาษีที่รัฐบาลนะคะ เก็บโดยตรงจากผู้มีรายได้ตามอัตราที่รัฐกำหนด และไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียภาษีได้นะคะ เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ คุณครูจะสอดแทรกความรู้นิดนึงนะคะ บุคคลที่จะต้องจ่ายภาษีคือบุคคลที่มีรายได้รวมทั้งปีมากกว่า 150,000 บาทนะคะ และเป็นบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะมีเงินได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ผู้ผลิตบริษัทห้างหุ้นส่วนนะคะ เมื่อทำธุรกิจได้กำไรนะคะ ต้องหักกำไรส่วนหนึ่งให้รัฐบาลนะคะ เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ ต่อไปนะคะคือภาษีทางอ้อมนะคะ คือภาษีที่รัฐบาลเก็บจากผู้บริโภคนะคะ และผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียภาษีได้นะคะ โดยรวมเนี่ยเข้าไปในราคาสินค้านะคะ อย่างเช่น ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ คือภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและ บริการอย่างเช่นเสื้อผ้าอาหารสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ในบิลนะคะ บิลไฟฟ้านะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หัวข้อต่อไปคือสินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชนนะคะ สินค้าและบริการที่รัฐจัดให้ประชาชนนะคะ เช่น ไฟฟ้า ต่อไปน้ำประปานะคะ เพื่อช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตนะคะ สร้างถนน นะคะ ติดตั้งแสงสว่างตามถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการเดินทางนะคะ การขนส่งนะคะ ต่อไปบทบาทของประชาชนในการเสียภาษีนะคะ การเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของประชาชน เพื่อให้รัฐมีรายได้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ถ้าทุกคนที่มีรายได้นะคะ เสียภาษีแก่รัฐเนี่ยจะช่วยให้ประเทศชาติพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านการศึกษา สาธารณสุข และสวัสดิการให้แก่ประชาชนนะคะ ตลอดจนสร้างสถานที่นะคะ ทางด้านการนันทนาการหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั่นเองค่ะ การแข่งขันทางการค้านะคะ การแข่งขันทางการค้าหมายถึงตลาดนะคะ มีผู้ขายสินค้ามากกว่า2รายขึ้นไปนะคะ จึงต้องมีการแข่งขันเพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยมาซื้อสินค้าของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดราคา การเพิ่มปริมาณ หรือการแจกของแถมเป็นต้นค่ะ ความสำคัญของการแข่งขันสินค้านะคะ ก็จะทำให้ผู้ซื้อนะคะ มีโอกาสเลือกซื้อสินค้านะคะ ผู้ขายก็ต้องแข่งขันกัน เพื่อให้สินค้าของตนเองเนี่ยขายได้มากกว่าผู้ขายรายอื่น ทำให้ราคาสินค้ามีราคาที่ถูกลงนะคะ ผลกระทบของการแข่งขันทางการค้านะคะ ก็ อาจจะสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยนะคะนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็นนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีนะคะ ไม่จำกัด ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ เสื่อมโทรมลงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยผู้ผลิตหรือผู้ขายจะลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้สินค้ามีราคาที่ถูกลง แต่จะส่งผลให้สินค้าเนี่ยนะคะ ไม่มีคุณภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของภาษีและการแข่งขันทางการค้านะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ 91 ทำกิจกรรมการเรียนรู้ข้อที่ 2 ลงในสมุดนะคะ และ นะคะ ตอบคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะคะ หน้า 91 เช่นกันนะคะ ข้อที่ 1 ลงในสมุดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอ จบกันนะการสอนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ